ตอนนี้จะพาไปดูครับต้นละหนึ่งหมื่นบาทครับ
ครับ
ครับ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวมาดูต้นละหมื่นก่อน อันนี้แม่บ้านนี่ครับ
ต้นละหนึ่งหมื่นบาท
โอ้เท่าเท่าไหนพี่แล้ว
ก็นี่แหละครับ
นี่ครับ
หนึ่งหมื่นบาทก็ตีว่าสูงเป็นเมตรยี่สิบเซนแล้วนะครับ
ต้นนี้หนึ่งหมื่นบาทเป็นเนื้อเยื่อใช่ไหมพี่
เป็นเนื้อเยื่อนะครับ ไปปลูกเผลอรุ่นนี้นะครับ
เอาไปเลย
ถ้ารุ่นนี้
ปีเดียว ปีเดียวได้ผล
ถ้ารุ่นนี้ปลูกตอนนี้นะครับ เผลอเผลอหกห้ากุมภาหกห้ามีสิทธิ์ที่จะ
มีสิทธิ์
ออกดอกนะครับแต่หกหกนี่ชัวร์
อืมต้น พัน อันนี้ต้นละหมื่นครับท่านผู้ชม
ต้นละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ครับ
ต้นละหนึ่งหมื่นบาท
ครับอันนี้ทาง
ครับครับ
อ่าช่องชินโจก็จะถามพี่ต่อไปว่า มีแพงกว่าหนึ่งหมื่นบาทไหม
มีแพงกว่าหนึ่งหมื่นบาทไหมตัวนี้แหละครับนะครับ ที่บอกว่าประมาณสัก สองหมื่นห้ากันแล้วกัน นะครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพี่
ใหญ่ขนาดนี้ค่าใช้จ่ายก็จะเยอะขึ้นนะครับ
สองหมื่นห้าแล้วค่าขนย้ายเหรอพี่
เอ่ออันนั้นต้องรับผิดชอบต่อครับนะครับณเบื้องต้นสองหมื่นห้าติดให้เลย
ใช่ไหม แต่ว่า ไม่แนะนำนะ
เอ่อ
ผมเห็นต้นแล้วไม่แนะนำแน่นอน
ก็ก็ก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับ
ก็เหมาะ พี่แต่ว่าใส่รถไปเนี่ย เหมาะที่สุดก็คือต้นละหมื่น
ถ้าถ้าถ้าแบบ
จบ
ย่อมเยาวตัวนี้เหมาะที่สุดเลยนะครับ
แล้วแล้วตรงนี้ครับ เท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ก็อยู่ในราคาอยู่ที่ประมาณสี่พัน
สี่พันนะ
สี่พันห้าอะไรต่างๆอยู่ในประมาณนั้นแหละครับ
อืม ทำไมพี่ต้องใส่ถุงพลาสติกไว้
ครับครับ
แล้วก็มีน้ำขังอย่างนี้เพื่ออะไรครับ
น้ำขังตัวนี้นะครับเหตุผลก็คือ
ครับ
ข้อที่สองนะครับแหล่งน้ำต้องเพียงพออินทผลัมอ่ะพืช
ครับ ไหนพี่บอกว่ามันชอบทะเลทรายก็อยู่ได้
ทะเลทรายอึดทนได้แต่ถ้าได้น้ำที่
อืม
ที่มีน้ำกินตลอด
อ่า
แล้วปุ๋ยนะครับที่เราดูดูตรงนี้
ครับ ครับ
ปุ๋ยในในเนี้ย
ครับ
เราเลี้ยงแบบอินทรีย์ครับ
อืม
ปุ๋ยกับน้ำดูดต้นไม้ก็สามารถที่จะกินอาหารกินปุ๋ยได้ตลอดเวลาแล้วการเติบโตก็จะเร็วขึ้น
อืม อือฮึ
แล้วก็ บอกบอกกับ ทุกท่านอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
กระถางที่เราปลูกตัวนี้เป็นกระถางที่เราออกแบบมาเฉพาะ เป็นลิขสิทธิ์ของเราเอง
วันนี้ อ๋อลิขสิทธิ์
ครับ ลิขสิทธิ์ของเราเองที่ทำออกมา
อืม
อันนี้เป็นรุ่นแรก
อือฮึ
นะครับ
พี่ฟองฝากไว้
ครับ
อืม
อันนี้เป็นรุ่นแรกจนมีรุ่นหลังเป็นกระถางอิจฉริยะ
อือฮึ
ที่จะทำให้ต้นไม้ของเรากินอาหารได้เยอะขึ้นแล้วก็เติบโตได้เร็วขึ้น
วันนี้ วันนี้ในในไหนก็มารู้จักพี่นะครับ พี่พี่บุญเรืองแล้ว วันนี้ถ้าถ้าช่องชินโจมอเตอร์คอร์สครับ อ่า อยากอยากกินจากต้นเลยเนี่ย มีสิทธิ์ไหมครับ
อยากกินจากต้นอ่ะคุณประสานครับไปไปไปเปิดดูจากต้นนะครับไปเปิดดูจากต้นจะได้ชิมจากต้นเลยนะครับสดๆนะครับ
ราคา ครับมา เรา ผมผม ผมเห็น
สดจริงๆครับฮะ
ผมเห็น ผมเห็นที่เขากินกับต้นผมไม่เคยละผมลองดูดิว่า ถ้าต้นนี้ตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ราคาขายหน้าสวนนะครับอยู่ที่
อือหือ
อ่า
ท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม
อยู่ที่สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทนะครับฮะ
อืม พี่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปด้วยอืม
ใครจะขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแต่ที่นี่มีมาตรฐานของเราเองนะฮะเราขาย
นี่ครับท่านผู้ชม
ไม่ถูกและก็ไม่แพง
อืมท่านผู้ชมดูครับ
กับ ฮะฮะ
อันนี้ต้นนี้กี่ปีครับพี่เรืองครับ
ต้นนี้อายุประมาณสามปีหน่อยๆครับฮะ
สามปีท่านผู้ชมดูครับเนี่ยออกออกอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม
ครับผม ฮะฮะ
กิโลละสี่ร้อยครับท่านผู้ชม
กิโลกิโลละสี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาทครับ
ครับ ฮะฮะ
อันนี้เราแค่ไม่ไม่ไม่ต้องตัดพี่เราแค่ชิมสักลูกพอพี่ แล้วเราลองชิมดูครับท่านผู้ชมครับ
อ่าฮะครับ
อันนี้ อันนี้สมมุติว่าถ้ามัน
ครับ
อันนี้คือต้นต้นแก่หรือต้น
อือหือ
อันไหนที่หวานๆเนี่ยหนู
อ่อน
ท่านผู้ชมครับ
ว่าไอ้ไอ้นี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ลูกลายๆอ่ะมันจะ
หวานมากครับอืม อ่ะ
อ่ะ
หวาน
อือหือ
ขอชิมหน่อย
เนาะ
อือหือ
อุ้ยลูกลาย อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรนะ
หวานมากท่านผู้ชม
บาฮีครับ
บาฮีที่ที่มันออกหวานเหมือนที่ที่ชิม
ครับก็
นะครับ
ใช่เป็นสายพันธุ์เดียวกันเป็นสาย
ข้างในเมื่อกี้นี้หรือเปล่า
พี่เขาจะขายประมาณสองหมื่น
พันธุ์ที่ที่เดียวกันที่จะปลูกครับเป็นสายพันธุ์ที่ที่จะปลูก
สองหมื่นครับต้นละสองหมื่น
อ่าฮะนะครับ ช่อนี้ก็ท่านรองของเรานะครับ
อืม อ๋อ
อ่าท่านพันตำรวจเอกภูมิพัฒน์นะครับ
อ๋อเนี่ย
มาตัดให้เป็นอ่าช่อปฐมฤกษ์
อ๋อท่านรองตัดไปแล้ว
เมื่อวันที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับอ่าครับ
นี่ไงวันเดือนปีอื
อ่าฮะครับ อันนี้วันเดือนปีที่ผสม เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่แบบอลังการข้างนอกนะครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ตัดช็อต
โอ้โหหวานมากเลยครับดูครับท่านผู้ชมครับอือหือสุดยอดจริงๆครับพี่ทองไหนพี่ฝากต้นพี่เขาไว้ตรงไหนพี่ทองพี่ทองชวนผมมาตั้งแต่
จะไว้สองต้น
ไปสองปีที่แล้ว
แกแกบอกว่าคิดว่าคิดว่าเอาไปปลูกแล้วแกบอก
พี่ทองเล่าให้ผมฟังว่า
ซื้อ
เดี๋ยวผมเล่าให้พี่ฟัง
ซื้อเป็นปลูกแล้ว
ถ้าพี่จะ
ลูกแล้ว
เล่าให้ผมฟังนะพี่ทองพี่ไม่รู้หรอกว่า กว่าพี่ทองรู้จักผมหลายปีแล้ว
ยิ้มมาถ่ายตรงนี้เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เร็ว
แต่ว่าพี่ทองจะไปทำอยู่ที่บ้านโดนโดนโดนญาติพี่น้องต่อว่าเอ้ยเอาที่นาที่เนินจะมาทำอะไร
ใช่
แต่หารู้ไหมว่า
คนเป็นคนบ้าหรือไง
ไม่คนทุกคนคิดอย่างนั้นอย่างผมจะทำเอาที่มาทำที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาที่ทำนากันเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าไปเปลี่ยนแปลง
ใช่
ไปเปลี่ยนแปลงอาอาชีพของบรรพบุรุษจึงจริงๆแล้วเราต้องพยายาม
คนที่บ้าน คนที่บ้านงงเลยว่าทำไมซื้อต้นละหมื่นห้าไปปลูก
อัด อ้าวทำไมซื้อมาซื้อยังไงต้นเป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้วไปปลูก
เดี๋ยวเขาหลอกเอา
อืมเขา
เออเขาหลอกเอาหรือเปล่าพี่หลอกหรือเปล่า
เออ แล้วคนหน้าตาแบบนี้จะหลอกคนเหรอ
แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยพี่ทองตัวนี้
อืม
ท่านรอดูครับตอนนี้พี่สาวก็ผลิตผลผลิตแล้วเพราะเขาใช้เนื้อเยื่อครับ
อืม
แล้วเพื่อนผมที่อยู่ร้อยเอ็ดชื่อคุณหลอดคุณอ้วตัวนี้แปดร้อยกว่าต้นครับ
ครับ
ก็ไซส์ประมาณหกพันอย่างนี้แหละครับ
ยิ้มมานี่แม่ถ่ายรูปให้
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
ก็ก็ดูอะอย่างอย่างคุณทองสุขเนี่ย
ครับ
มาเจอที่ปรึกษากูรู และคนขายพันธุ์หน้าตาดีแบบนี้
ใช่ ครับ
คนแบบนี้เราจะหลอกคนนะครับ
<laughs>
โอ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูต้นใหญ่ๆอีกแล้วแล้วเขาบอกว่าที่เขาไม่อยากปลูกกันน่ะหนึ่งเขาปลูกกับพี่พี่บุญเรืองหนึ่งไม่ได้ปลูกเนื้อเยื่อไปปลูกเมล็ดมันก็กลายพันธุ์ก็ไม่หวานสองที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าการดูแลรักษายากมากนี่จริงไหมครับเขาบอกว่ามันมันชอบน้ำแต่ไม่ไม่ชอบน้ำท่วมนี่จริงใช่ไหม
ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างคนไม่รู้อะอะไรอะยากหมด
ใช่ครับ
อะไรอะยากหมดนะครับ
ครับ
อ่าเบนซ์นะครับเบนซ์เขาผลิตรถเบนซ์อะมันยากไหมแต่เขาผลิตได้
ครับ
อาจจะชนมันก็ตืดตืดตืดบทอะไรมันยากตรงไหนแล้วเขาทำได้ก็มันก็ไม่ยาก
ครับ
นะครับมันไม่ยากหรอกสำหรับคนที่รู้
อืม ไม่อยาก ครับ
นะครับ แต่คนที่ไม่รู้ยากครับ
นี่ขนาดพี่ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษานะพี่เขาจบแค่
จบจบป หก ครับ
ปหกครับท่านผู้ชมครับ
ความรู้น้อย
ถ้าผมรู้จักพี่แกมาก่อนหน้านี้นะครับผมจะพาพี่แกไปเรียนเกษตรมขอนแก่นแล้ว แต่ว่ามารู้จักเพิ่งมารู้จักกันตอนนี้
อย่าเลย
ไม่ต้องไปเรียนแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ อย่าเลย อย่าพาผมไปเรียนเลยนะครับฮะ
<laughs>
ก็เดี๋ยว
โอเคครับลูกสาวลูกสาวครับ
เดี๋ยวมีเรื่องมีราวครับ รุ่นนี้ไปเรียนครับฮะ
<laughs> ไอ ครับ <laughs>
เดี๋ยวไปดูต้นคุณนาย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูต้น
พี่ทองมาเดี๋ยวไปดูต้นนี่เยอะมากครับ
แล้วค่อยมาคุยเรื่องต้น
เรา ศึกษาข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับเมื่อกี้ก็ครูอำนาจครูอำนาจแพรหมอนะครับโทรมาแล้วเรื่องสนใจต้นไปปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้เบอร์โทรเดี๋ยวผมไปเสนอที่ช่องให้นะครับ
เดี๋ยวแบ่งไอ้ต้นตะขบไปให้ด้วย
นี่ครับ นั่นเอา
เออเริ่มทำดีกว่าไหม
แบ่งให้เลย
ฮะ
โคราชเนี่ย
อะไรนะ
ที่โคราชเนี่ยเขาบอกเริ่มทำไปเลย
เอาไม่ต้องคิดอะไรมาหรอก
ต้องต้องต้องคุณนาย
พอมันเลี้ยงแล้วมันแบบ
ครับ
ต้องเลือก ที่จะจะทำอ่ะต้องที่ให้ใหญ่ไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าทำที่เล็กมัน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 ใหญ่ไม่ได้ ต้องทำที่ให้ใหญ่แล้วเราค่อยคิดเราทำเล็กๆแต่บนที่ใหญ่แล้วมันขยายขยายได้
อืม
ถ้าทำเล็กเมื่อไหร่อ่ะพอจะขยายอุ้เต็มแล้วเราดูสองที่เราจะลำบาก
เดี๋ยว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูด้านหลัง
นะครับ นี่แหละหลักสูตรนะพวกพวกพวก
ด้านหลัง
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้เราชิมอะไรก็ไม่รู้ครับ
ก็ก็มาดู
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
โอ้ทำไมโอ้ต้นนึงมันมันอยู่ได้กี่ปีคะเนี่ย
อืม อายุอายุไขพี่ต้นใหม่ต้นอายุเท่าไหร่
คือต้นน่ะอยู่ได้เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยปี
ครับเป็นร้อยปี
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับเนี่ย
เป็นร้อยปีจากนี้ต้นอายุ
นี่โอ้โหรีบมาดูต้นนี้ดิ อื
ผมไม่เคยแวะผมขอดูครับ
ม พี่พี่ไม่ไม่ไม่ดูไม่โอ้โห นี่ท่านผู้ชมนี่คือต้นอะไรพี่
อุ้ยต้นใหญ่มากเลยจิ๊บอุ้ย
นี่กี่ปีแล้วครับพี่ต้นนี้ครับ
อันนี้อ่าต้นต้นนี้อายุประมาณหกปีนะครับต้น
อุ้ย
หกปีนี่
นี้เป็นสายพันธุ์พ่อเม็ด
อ๋อผมเป็น
แล้วก็ จากคนถามมาเยอะว่าสายพันธุ์อะไรชื่ออะไร
อืม
ก็เลยตัดสินใจตั้งชื่อแล้วก็เป็น อินทผลัม
อืม
ชื่อว่าขวัญใจบางบ่อครับ
ขวัญใจบางบ่อ
ครับขวัญใจบางบ่อ
อืม <laughs>
อ่ามีที่มาที่ไปอะไรครับ มีที่มาที่ไปก็คืออ่า
จิ๊บไปยืนตรงนู้น
เออ
เจ้าของแกนะครับชื่อขวัญใจ
ครับ อ่า
คุณขวัญใจนะครับแล้วก็บางบ่อ
อ่า
ก็เป็นบางบ่อครับ ไม่ได้เป็นทุกบ่อ
อำเภอบางบ่อ
ไม่ได้เป็นทุกบ่อครับ
ทำไมปลาสลิดไม่มีหัวครับ
เอ่อเพราะว่าเป็นปลาสลิดบางบ่อครับ นะฮะ
<laughs> ไม่มีหัวยังอร่อย
ก็นี่แหละครับฮะ
อ่าอย่าไปคิดอะไรมากคบคนอย่าไปคบที่หน้าตา บางทีคนหน้าตาดีอาจจะไม่อร่อย
ไม่ได้ครับ ครับไม่ได้ถ้าคบคนที่หน้าตาแล้วลำบากเพราะว่าเอาหน้าตามาเปรียบเทียบกับผมแล้ว
ขนาด เพราะพี่ไก่เขาบอกว่า
ลำบาก
ปลาสลิดไม่มีหัวก็อร่อย
นี่แหละครับใช่เลยครับปลาสลิดต้องเป็นบางบ่อ
<laughs> มันมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ปลาสลิดไม่มีหัวกัน
แล้วก็อินทผลัมก็เหมือนกันครับ
ครับ
อินทผลัมก็ต้องเป็นอินทผลัมบางบ่อนะครับนะฮะ
<laughs>
อร่อยครับอินทผลัมบางบ่อครับ
อันนี้ จะ จะมีคนดูคลิปนี้ไหมนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อันนี้เจอพี่เจ้าของครับ ก็จริง ๆ แล้วจะมาตั้งหลายปีแล้วครับท่านผู้ชมครับคนนี้นะครับ พี่ทอง
ลุงได้ชิมยัง
เจ้าของเนี่ย เจ้าของเรื่องกึ่งอยู่แถวๆสมุทรปราการเนี่ยครับ ขับรถออฟโรดด้วยกันมาหลายปีแล้วครับ ทีมน้องเอกทีม
ต้องให้มาเห็นกับตาถึงจะเชื่อครับ
อ่า บี แอล ดี ครับ ครับบูบูลังผานเก่าครับ ก็รู้จักกันมานานจะมาตั้งชวนผมมาแล้วแกไปปลูก
แค่บูล้างผ่านก็พอไม่ต้องเก่าแล้ว
อ่า พี่สาวแกก็ปลูกอยู่นะครับแกก็ไปปลูกมีแต่คนว่าแก
จิ๊บจิ๊บวันทูที
เดี๋ยวแกปลูกไผ่ด้วยครับ
วันทู
ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ
เอาวัน
คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามชมนะครับ
ทู
ใครสนใจที่จะปลูกอินทผลัมพืชเศรษฐกิจแนวใหม่ หลายคนไม่รู้จักว่าอร่อยครับ ผมว่าไม่ต่างอะไรจากแอปเปิลนะครับ ใช่ไหมครับพี่
ไม่หนูว่ามันเหมือนพุทรา
อ่ะอันนี้บอกพุทราแอปเปิลก็ได้มันก็อร่อยหมด
อินทผลัมจะอ่าลักษณะ
แอปเปิลของพ่อหมายถึงสาลีห้รือเปล่า
คลายๆกับพุทราจีนครับ
อ่ะพี่ผมถามพี่นิดนึงตอนนี้พันพันเนี้ยขวัญใจบางบ่อนี่กิโลเท่าไหร่ครับพี่ครับต้นนี้ครับต้นนี้
อ่าฮะ เอ่อ คนถามมาเยอะมากนะครับคนถามมาเยอะมาก
ครับ ครับ
อืม
step ของการของการขาย
มันก็ค่อยๆขึ้น
ครับ
ผลผลิตของผมนะครับ
ไปแล้วมันก็จะตัดตัดตัด
ครับ
จะอยู่ที่สี่ร้อยบาทแต่ต้นนี้
ไปเรื่อย
อ่า
ผมไม่ขายครับ
ก็ไม่ขาย ก็บอกไม่ได้เนาะ
บอกไม่ได้เพราะมันมีแค่ต้นเดียว
ก็ คืนนี้พี่
แล้วสำคัญที่สุดอยากให้ทุกท่าน
ครับ
ที่สนใจมามาเด็ดมาชิมกัน
มาชิม เด็ดชิมได้ด้วย
เด็ดชิมได้หลักๆก็คืออ่ะมา
ในใน ในผมให้ลูกสาวผมเด็ดสักลูกได้ไหม
ได้เลยครับเด็ด
อ่าต้องเด็ดผมอยากชิม
มาพ่อลูกมาคนเดียวเด็ดแค่ลูกเดียวนะครับอ่า
เอายัง อ่าเออเอาเอาเอาดูดิลูกเอาเด็ดค่อยๆเด็ด
ก็ เด็ดเลยลูกเด็ดเด็ดเอา
ๆแล้วเวลา
โอ้โห
เอาเอา
เลือกดูอัน
ท่านผู้ชม
สีสีเข้มเข้ม
ไหนหวานหวาน
อืม
ถ้าสีเข้มเข้มนะครับสีเข้มเข้มอย่างเงี้ย
ละลายละลายป่ะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยจะจะได้เลยลูกเนี่ย
น้องจิ๊บเร็ว พี่ทองไม่ต้องเด็ดพี่ทอง
อ่าฮะ
ลูกสาวผมเด็ดค่อยๆค่อยๆหมุนนี่ลูก
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้โห
ครับ
ใช้คนละ
พี่แล้วถ้ามันขึ้นผลอย่างเงี้ยมันอยู่ได้กี่วัน
คนละแบบ
อย่างเงี้ยตอนนี้ถ้าถ้าถ้ามาตรฐานของอินทผลัมนะครับอายุร้อยห้าสิบวันแต่ตอนนี้อายุร้อยยี่สิบวัน
อืม อืม อืม
มันมันเริ่มเข้าสีประมาณขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเด่นชัดมาก
โอ้
ถือว่าเป็นเด่นชัดมากกำลังลุ้นต่อว่าถ้าอายุร้อยห้าสิบวันมันจะขนาดไหนน่าจะเข้ม
โอเค อือหือท่านผู้ชม
น่าจะเข้ม
อ่ะ
อ๋อ อันนี้ร้อยยี่เหรอ
โอเค
แกะไม่
วันนี้
อันนี้ร้อยยี่
ออก
ช่องชินโจ
ครับ
Extreme Thailand หรือชินโจโมโตเขาก็ขอขอบคุณพี่บุญเรือง และพี่ทองที่ชวนผมมาเมื่อปีสองปีที่แล้ว แต่ผมก็ไม่ได้มา
ครับ
จนกระทั่งวันนี้ พี่คิดยังไงโทรหาผม
สำเรือง พี่พี่สำเรืองสำ
พี่สำเรือง
ครับ
อ่า รุ่งเรืองพี่รุ่งเรือง พี่ทองคิดคิดยังไงถึงพาผมมาหาพี่สำเรือง
เอาลุงเรืองลุงชอบเปลี่ยนชื่อเลย
แกเป็น
ไม่พี่คิดยังไงโทรพี่โทรหาผมใช่ไหมวันนี้
หนูกัดอะไรอย่างนี้ค่อยกัด
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพี่คิดยังไงถึงพาผมมา
อย่างนั้น
ก็อยากให้พี่มาดูครับ
นี่เขากัดเขา
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่า
กัด
ปีที่แล้วผมไปอุด
เดี๋ยวมาหาผมหลอกผมเอาไปให้ชิมปีที่แล้ว
ปีที่แล้วผมไปอุดหนุนพี่ที่บ้านเลยใช่ป่ะจำได้ไหมพี่บอกได้อินทผลัมมาผมรีบขับไป
ใช่ครับ ครับ อืมใช่ใช่
แล้ว สิ่งที่ผมได้รับมันไม่ใช่ครับ
รสชาติวันนั้นมันไม่เหมือนวันนี้
เพราะพี่ใช้เมล็ดปลูก
ใช่ถูกต้อง
อืม
แม่
อร่อย
แต่วันนี้เรามาดูเนื้อเยื่อครับพี่สำเรืองเป็นไงบ้างลูก
ใช่ใช่เคี้ยวคำแรกอ่ะ
ไม่เขาเขาเขากัดไม่เป็นกัดไม่เป็น
หนูกินไม่เป็นหนูไม่เคยกิน
เนี่ยดูกัดอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ดูดิ
<laughs> ไม่เป็นไรอันนี้
เวลาการกินลูก
เอองั้นที่ที่ไปไปเด็ดไอ้นั่นให้ให้หนูหน่อยรู้ว่าไอ้สีเหลืองมันจะจะหวาน
อืม
อืมจริงเหรอ
ก็หนูกัดไปแล้วมันไม่แบ่งครึ่งอะแม่บอก
อืม
ให้เขากัดเงี้ยเขากัดของขวาง
ให้ตัดขวางๆแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
อืม
การกินก็สำคัญ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
พี่พี่สำเรืองครับ
ไม่ต้องขวางจะไปกัดนะเนี่ยขวางแล้วให้
การกัดเนี่ยเขาไม่ให้กัดอย่างนี้ครับ
อ่านะครับการการการทานอินทผลัมนะครับมีมี
เขาให้อ่า ใช่ครับ
อืม
กรรมวิธีต้องต้องต้องจับประมาณนี้นะครับ
มีเทคนิคนิดนึง ใช่
แล้วต้องอ้าปากอยู่ประมาณนี้นะครับทำปาก
นี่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 
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กัดอย่างเงี้ย
นี่นี่ อืมแล้วกัดนิดนึงก่อน
อืม อ่าเนี่ยเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้
นั่นแหละครับ นั่นแหละ
อ้าวทำไมหนูไม่เห็นออกมางั้นเลยอะ
อ่าเขาห้ามห้าม
อืม
เพราะว่าทำไมมัน
ขวาง ห้ามขวางครึ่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 ง
มาก
คือเหตุผลนะครับ
ผล
กินไม่ถึงครึ่งอะ
ถ้าเรากัดแบบ ตัดแบบอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ สารเทนิน
อ่าฮะ
ที่ฝาดที่เป็นรสฝาด
มันจะวิ่งขึ้นมาทันที
มันจะกระจายมันจะแตก
ถูกต้องใช่
ดูเหมือน
แต่ถ้าเราตัดแบบนี้มันจะไม่แตก
ไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยเนาะ
ครับ
อ่ะฮะ
อืม
ดูเหมือนไม่เท่าไหร่เลย
อือฮึ
อืม
เนาะแต่ทำไม
อ่ะฮะ
สุดยอดครับ
ครับ
วันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่
มามาก
สำเรือง
สำเรือง
พี่ทองดำ
พี่ครับ
อินทผลัมบางบ่อ
ครับพี่
ฟาร์มบ้านนาบ้านเรา
พี่ทองแดง
คุณทองสุขครับ
แล้วก็ทีมงาน
เป็น และทีมงาน
อ่ะ
ครับ
อืมไก่นี่พี่ก็
ก็อืม
อืมกัดไม่เป็นเลย
ไม่เอาอะ
ค่อยๆเคี้ยวลูก
พี่สุดยอดมากพี่โอเคครับเดี๋ยวอำลาท่านผู้ชมไปเพียงเราจะถ่ายภาพนิ่งก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ